สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พีพัทยานะครับ คลิปนี้เช้านี้ผมอยู่ที่บ้านพี่ชายครับที่อรัญญประเทศนะครับ วันนี้ก็จะมีทำบุญบ้านนะครับ เป็นวันดีครับวันอาทิตย์ที่ สิบห้า มีนาคมนะครับ วันนี้ก็ทำบุญเลี้ยงพระที่บ้านห้ารูปนะครับ นี่คือบรรยากาศจัดเตรียมสถานที่ตอนเช้านี้นะครับคุณผู้ชมครับเช้านี้ที่อรัญญประเทศก็ฝนตกหนักเลยครับคุณผู้ชมครับ ตกมาตั้งแต่เช้าเลยนะครับนะครับ นี่ก็ฝนหยุดตกแล้วนะครับ นี่ก็กวาดใบไม้ใบหญ้าจัดเตรียมสถานที่นะครับ น่าจะตกทั่วฟ้าเมืองไทยเลยครับวันนี้นะครับ ประคนชัยทราบข่าวว่าเมื่อคืนก็ตกหนักเลยนะครับ ชุ่มฉ่ำเย็นทั่วแผ่นดินเลยครับวันนี้นะครับ นี่คือบรรยากาศบ้านสวนนะครับที่อรัญญประเทศนะครับคุณผู้ชมครับ วันนี้มีเลี้ยงเพลพระตอน สิบเอ็ดโมงนะครับ นี่ก็นะครับคุณลุงคุณป้าผมนะครับ คุณลุงณรงค์วงศ์ประสิทธิ์คุณป้าคุ้มขำวงศ์ประสิทธิ์นะครับ นี่ก็พี่สาวแสนสวยนะครับพี่มดพี่มดนะครับ บรรยากาศบ้านสวนนะครับ เมื่อคืนก็เมื่อวานผมก็มาหลับอยู่ตรงนี้แหละครับนะครับ หลังจากเหน็ดเหนื่อยมานะครับนี่ฮะตอนนี้กำลังช่วยกันจัดสถานที่อย่างขมักเขม้นเลยนะครับ อันนี้คือเอ่อเครื่องบวกเลขโบราณนะครับคุณผู้ชมครับเนี่ยหาดูได้ยากแล้วนะครับ อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่พ่อคิดนะครับ เป็นลูกคิดนะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือภาพวาดเจ้าของบ้านนะครับ พี่ชายผมเองครับ คุณสิริพงษ์วงศ์ประสิทธิ์นะครับ หรือพี่เล็กของเรานะครับ บรรยากาศบ้านๆสวนนะครับคุณผู้ชมครับ ผมชอบนะครับ แบบไม้นี่ เป็นบ้านโบราณครับ ปลูกสร้างมานานนะครับ เดี๋ยววันนี้ตอนทำบุญก็จะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากนะครับ ขอบคุณนะครับที่ชมคลิปแล้วก็อย่าลืมนะครับ กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ